อ๋อค่ะอาเกนหนูก็แพ้อะดิพี่แต้มสวัสดีค่ะเป็นเนี่ย ติด เลิกเล่นอีกแล้วเหรอแต่ติดสาวไม่ใช่เหรอ สวัสดีนอนนอนค่ะเข้ามาสวัสดีหนูได้ไหมอลิเฟมเริ่มนี้ นานละจะหนึ่งอาทิตย์ละทำไมเลิกเล่นอีกแล้วอ่ะดีค่ะพี่ดีดี คนไม่สวยแล้วแต่เลย ยังไงพี่แต้มยังไงพี่นนท์ก็ไม่ตอบอ่ะน้องสี่ทุ่มครึ่งเหรอใช่ อยากได้หนึ่งกล่องอ่ะจะได้ลงแบบฝันดีแป๊บนะส่งงานเอาแป๊บโอเคค่ะ ทางถึงวันไปกันน้อง พี่หลงพี่จะมาบ่อยเกินไปแล้วไหมพี่ดิว แต่สิ่งมันลำเล็กปากน้องต้นไม้สวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนค่ะ Dancing Dancing wanna break my soul วางไม่ได้เหรอวางไปไหน เต้นหน่อย Baby ไม่หากลับมาแล้ว แล้ว come back นะสวัสดีค่ะดาริง เน็ตบอดีกะ จะเยอะอะ หาเพลงอ่ะ ดิฟนัช มันเคยเห็นในเฟซใช่เหรอ I will do homework now. Bye ลงแล้วครับ ค่ะพี่ดิว Well, say goodbye. Good night, sweet dream. Jay. เจอกันครับอิงบายค่ะ พี่เบียร์ฝันดีค่ะฝันดีที่ทำการบ้านโอเคค่ะบายบายค่ะพี่บี ฝันดีเฮ้ยเฮ้ยอิงออกตัวแรง ฝันดีทุกคนนะคะฝันดีทุกคนนะคะ พี่เจดบินบ่อยด้วยเหรอบินบ่อยค่ะ พี่เกมฝันดีนะคะพี่เกมน่าจะยังปุดๆนะพี่ปุดๆฝันดีนะหิวข้าวพี่เบียร์ฝันดีค่ะพี่แต้มพี่แต้มช่วยยอดหนูไหมหนูจะได้ไม่ไป พี่ธันวาฝันดีค่ะพี่ธันวาสรุปห้องดื้อใช่ไหม <laughs> ออกตัวแรงเดี๋ยวแซงทางโค้งให้ Good night sweetie my love. Good night my love ไปเลยอะไรวะ